นี่คือที่พักของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตรงล็อบบี้กัน อันนี้เรามาก่อนเวลามากนะคะ ของก็เลยยังต้องวางอยู่ตรงนี้อยู่ มีแผนผังเมืองให้ดูด้วยว่าแถวๆนี้ไปที่ไหนได้บ้าง อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะคะ ก็จะติดกับวัด ที่วัดสองฝั่ง ว้าว เราจะแวะร้านตรงไหนอะ กินเบาเถอะ เพราะเรากินก๋วยจั๊บมาแล้ว ร้านกับข้าวเยอะมาก หวานละมุน โอ้ เคยได้ยิน นี่ จะชน มีอย่างละชิ้น
ใช่น่ากินมาก เราจะกินอยู่ตรง
ร้านขนมปัง ร้านก๋วยเตี๋ยว มาเชียงใหม่ทั้งทีแต่ก็ จะไปกินอเมซอน มีทางม้าลายแต่เราก็ไม่ข้ามด้วยนะ <laughs> อ๋อ คนเยอะอยู่นะ มาเชียงใหม่ ได้อเมซอน2แก้ว เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูหน้าตาเต็มๆ เมื่อกี้เหลือแต่วิญญาณขนมจอก
น้ำจิ้มช่วยชีวิต
นี่ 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 ขนมจอก อันนี้ไส้
ไป
ข้าวโพด
ไปใส่อ่ะ
เมื่อกี้ชิมไส้เผือก
อืม
อันนี้ไส้ข้าวโพด แล้วก็มีอีกไส้หนึ่ง ไส้อะไรอ่ะ
ไปถั่วดำ
ถั่วดำเหรอ
ถั่วดำหรือถั่วแดงไม่รู้
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวก็รู้ อันนี้เป็นอีกไส้หนึ่ง หรือว่าช็อกโกแลตชิพ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวกลับไปซื้อเผือกแล้วเผือกอร่อย
นี่แหละไส้อะไรสักไส้นี่แหละ มาชิม
A few moments later.
บริเวณนี้เป็นบริเวณ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ห้องน้ำ
อบอุ่นมาก
หน้าห้องน้ำ
เออ เอ้ยห้องน้
อันนี้ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำรวม เป็นห้องส้วม ห้องส้วม ห้องส้วมมี
ำอ๋อห้องอาบน้ำฝั่งนี้
ห้องส้วมมี4ห้อง
ห้องอาบน้ำสอง
ห้องนึงเป็นของผู้ชาย แล้วก็ห้องอาบน้ำมี3ห้อง
ชั้นสี่ทุกคน ชั้นที่สูงที่สุด
เดินอย่างไกล S room น่าจะแปลว่า small room
เอาสมองถูกแล้วเหรอ
นี่ ใช่แล้ว นี่เป็นเตียง2ชั้น มีแอร์ นี่เหมือนกัน แล้วก็ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟ แล้วก็ที่ชาร์จ
จริงๆเราอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
แล้วก็ อาณาบริเวณไว้ของ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถ้าชอบที่กว้างๆก็คือ ก็อึดอัดแหละ
เออใช่
แต่สำหรับเราก็โอเคอยู่
หนึ่งคืนนะ
เนาะ ทิ้ง ไปอาบน้ำก่อนแล้ว อันนี้ช่วงบ่ายของวันแรกนะคะ วันนี้เราจะมาเดินไหว้พระที่วัดนะคะ วัดแรกที่เรามาวัดพระสิงห์นะคะ อยู่ วัดนี้จะอยู่ตรงข้ามกับถนนคนเดินที่จะจัดตอนเย็นวันนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแพร่ระบาดของ โอมิครอนนะคะ เดี๋ยวจะมารอดูตอนเย็นอีกทีนึง เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูในวัดกัน อันนี้ ภายในวัดนะคะ มาไหว้ขอพรที่วัดนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ไม่รู้วันนี้เราจะเดินไปได้กี่วัด เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้น่าจะเป็น เครื่องตรวจจับอะไรสักอย่าง ถนนเส้นนี้เป็นถนน ที่อยู่ตรงข้ามหน้าวัดพระสิงห์นะคะ ที่เขาจะจัดถนนคนเดินเย็นนี้นะคะ วันนี้ก็น่าจะมี คนมาขายของที่ถนนคนเดินอยู่นะคะ เพราะว่าคนเริ่มเอาของมาลงแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินเข้าวัดศรีเกิดนี่นะคะ อยู่ทางขวามือนี้ นะคะ ก็จะมีร้านอาหาร ขายอยู่ภายในวัดด้วย คนเริ่มเอาของมาลงนะคะ เตรียมขายตอนเย็น เขาน่าจะไม่เปิดให้เข้าสักการะ ไม่เห็นมีคนมา ไหว้พระเลย ไม่รู้ว่าเรามาถูกที่หรือเปล่า อันนี้เป็นสถานีตำรวจแล้ว วันนี้ทางวัดเขาน่าจะไม่ให้เข้าสักการะมั้งคะ เดี๋ยวเราลองไปอีกที่หนึ่งก็ได้ มีวัดอยู่ตรงข้าม กันเลย แต่ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไร นี่ค่ะ วัดนี้น่าจะเปิดให้เข้าสักการะได้นะคะ วัดทุงยูมั้งคะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในวัดภาคเหนือ หรือทุกภาคของประเทศไทยก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้มี หุ่นขี้ผึ้ง ของพระ นี่นะคะ เป็นภายนอกวัด อันนี้เป็นตัว โบสถ์ เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างใน ไหว้พระกันค่ะ วัดสไตล์เหนือก็จะมีตกแต่ง ห้อยระย้าลงมานะคะ จะคล้ายๆกันอย่างนี้ทุกวัดเลย ข้างหน้าประตูก็จะมี ภาพวาดต่างๆ เป็นเทวดานางฟ้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันค่ะ ไฟที่ทุกคนเขาห้อยระโยงระยางอยู่ภายใน นี้นะคะ น่าจะเป็นตาม ประเพณีของทางเหนือนะคะ ประมาณว่า จากที่สังเกตคนอื่นนะคะ ก็คือเลือกสีตามวันเกิดของเรานะคะ แล้วก็เขียนชื่อ เราแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ลงไปในแผ่นนี้นะคะ แล้วเราก็เกี่ยวห้อย อยู่ข้างบนนี้นะคะ เหมือนกับน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองและครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็ จะเขียนแล้วก็ห้อยด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ มาเจออีกหนึ่งวัดชื่อวัด ชัยพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะ วันนี้รถจะเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมตัวจะมาขายของถนนคนเดินกันนะคะ อันนี้ ว้าว อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะคะ แต่เห็นเขียนว่า พระวิหารหอคำหลวง เป็นสไตล์ล้านนานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกัน อันนี้เรามาไหว้นะคะ ไอ้สามแท่งสีเหลืองๆนี้มันเหมือนกับเป็น จุดเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ เหมือนอย่างนี้ แล้วก็ดอกไม้จุดไหว้พระนะคะ แล้วก็ข้าวอันนี้ เมื่อกี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แม่ขายดอกไม้เป็นคนให้บอกว่า เขาเป็นข้าวที่ผ่านการทำพิธีนะคะ กินเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปจุดเทียนอันนี้กัน อันนี้วัดเจดีย์หลวง วรวิหาร ใครว่าภาคเหนือหนาว <laughs> จริงแค่ส่วนเดียวนะคะ อ๋อ น่าจะไม่ให้เข้าสักการะ เหมือนจะปิดปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ทั่วๆวัดก็ได้เนาะ นี่ข้างในจะเป็นเจดีย์หลวงนะคะ อันนี้เป็นพระประจำวัน เมื่อกี้เป็นเจดีย์ประจำปีเกิดนะคะ ปีนักษัตร อันนี้เป็นพระประจำวันนะคะ มีพุธกลางวันพุธกลางคืน ของเราเป็นวันศุกร์นะคะ อันนี้เป็น ปิดทอง ช่อฟ้าพระวิหารหลวงนะคะ อันนี้คือช่อฟ้าพระวิหารหลวง อันนี้ก็เป็น ตุง12ราศีนะคะ เราเพิ่งบริจาค แล้วก็ เขียนชื่อไปเมื่อวัดก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เหมือนเป็น เทียนสักอย่างแต่เหมือนกับเขาเรียกว่าผางประทีปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเจดีย์หลวงกัน นี่ความ ยิ่งใหญ่อลังการ จริงๆถ้าเป็นหน้าสงกรานต์นะคะ เขาจะมี ให้ เหมือนกับลอกดึงน้ำขึ้นไปส่งน้ำพระอยู่ที่ข้างบนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการทำความสะอาดวัด มีบาตรยักษ์อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นตัวเจดีย์ ของจริงสวยกว่าในรูปนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบของวัด สำหรับทริปเดินวัดเราในช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็คงอาจจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาเพื่อนๆเดินดูถนนคนเดินเชียงใหม่นะคะ เป็นถนนคนเดินท่าแพที่มี วันอาทิตย์นะคะ ของทุกสัปดาห์นะคะ แต่ในช่วงนี้ที่มีโควิดระบาดนะคะ ก็ ต้องศึกษา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อบางทีเขาอาจจะให้ยกเลิกเป็นบางสัปดาห์นะคะ
เรียนท่านเจ้าของรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมถึงจักรยาน เนื่องจากขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะครับใกล้ถึงเวลา 16 นาฬิกา เราจะเริ่มจัดกิจกรรมถนนคนเดินวันอาทิตย์แล้ว ขออนุญาตให้ท่านเจ้าของรถ ที่จอดรถในพื้นที่ถนนคนเดิน ขอความร่วมมือช่วยย้ายออกจากพื้นที่ถนนคนเดิน เพื่อเปิดโอกาส
ถนนคนเดินจะเริ่มเวลา 4 โมงเย็นนะคะ
ขอขอบคุณในความร่วมมือในโอกาสนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของวันอาทิตย์
เรียนท่านเจ้าของรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมถึงจักรยาน
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิปนี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เนื่องจากขณะนี้เหลือเว